สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2562 แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปรับฟังในส่วนคลิปการทำนายกัน ครูขออนุญาตชี้แจงก่อนค่ะว่าคลิปที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้นะคะ เป็นการทำนายในลักษณะของวงกว้างค่ะ อาจจะมีทั้งแม่นยำแล้วก็คลาดเคลื่อนปะปนกันไป ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเราเองค่ะ และฝากไว้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ครูจะมีการเปิดให้ดูดวงฟรีนะคะ ซึ่งช่องทางนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า เพราะว่าครูจะมีการไลฟ์สดค่ะทำนายไพ่ฟรี 1 เดือน 1 ครั้งนะคะ ทุกวันที่ 16 เวลา 2 ทุ่มก็ไปเจอกันได้ ส่วนช่องทางนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูด้วยง่ายๆ โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นแผ่นธัมศิลป์นะคะ เป็นการตั้งดวงแบบ 12 ภพเรือนตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใช้คู่กับไพ่นะคะ ซึ่งวันนี้ไพ่ชุดนี้คือนะคะชุดโอโชนั่นเองนะคะ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ครูจะมาสับไพ่ก่อนละกันนะคะ โอเค ครูขอเป็นตัวแทนนะคะ ของคนวันพุธนะคะ หยิบไพ่นะคะ ทั้งหมด 12 ใบเป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือนนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาใบไหนก่อนดีเนาะอ่ะมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ใบที่ 1 ก่อนนะคะ นั่นก็คือเป็นตำแหน่งตนุนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งกระดุมพระ การเงินนะคะ ต่อมาตำแหน่งสหัชชะค่ะ แวดล้อมใกล้ตัวเรา ต่อมาค่ะ เป็นตำแหน่งพันธุค่ะ พูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ ที่อยู่อาศัย ต่อมาตำแหน่งปุตตะค่ะ พูดถึงบุตรหลานแล้วก็บริวารที่ด้อยกว่าค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งอริค่ะ พูดถึงอุปสรรคศัตรูที่เราจะขัดแย้งด้วย ต่อมานะคะ ตำแหน่งปัตตนิค่ะ พูดถึงในเรื่องของความรักแล้วก็หุ้นส่วนค่ะ ต่อมาค่ะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งมรณะค่ะ พูดถึงในเรื่องของสุขภาพและเจ็บป่วยค่ะ และตำแหน่งสุภะค่ะ พูดถึงในเรื่องของการเดินทางไกล ต่อมาตำแหน่งกัมมะค่ะพูดถึงภาระหน้าที่งานหลักที่เราทำอยู่นี่แหละ และต่อมาค่ะตำแหน่งลาภะนะคะพูดถึงในเรื่องของ ความหวังนะคะอาชีพเสริมแล้วก็รวมถึงโชคลาภด้วยค่ะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะพูดถึงในเรื่องของเรื่องราวที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะเรื่องที่จะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียกับตัวเราโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ นี่ตั้งแต่ใบแรกเลยนะใบแรกใบนี้นะคะเป็นตัวตนของ คนวันพุธนะคะจากหน้าไพ่เราเห็นละนะคะเป็นยังไงคะช่วงนี้คนวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากนิดนึงนะคะคือเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่จังหวะนะช่วงนี้ <laughs> มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นอารมณ์แบบใบไม้ปลิวนะคะแค่ลมพัดเบาๆนะคะมันก็ปลิวไปแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟแล้วก็เวลามีอะไรมากระทบกระเทือนใจเรานิดหน่อยเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะเสียใจมากนะคะแล้วก็เราเนี่ยคือเป็นประเภทพวกณตอนนี้คือความรู้สึกของเราเราเหมือนกับเราอาจจะโฟกัสใครทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งแต่พอเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะคะหรือเขาแสดงอากัปกิริยาอะไรออกมาเนี่ยคือคนวันพุธเนี่ยจะอ่อนไหวมากจะเสียใจมากนะคะจะนอยหนักมากฉะนั้นก็เตือนเอาไว้เนาะครูก็คงจะพูดได้แต่บอกให้เตือนเอาไว้ก่อนก็คือให้มีสติเยอะๆนะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือณวันนี้คนวันพุธด้วยความที่ว่าหน้าไพ่เนี่ยออกมาว่าคุณค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กดดันตัวเองและอีกอย่างหนึ่งคือไม่เห็นคุณค่าตัวเองอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะท้อได้นะคะรู้สึกแย่ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครูไม่อยากให้เป็นแล้วก็ไม่อยากให้ทำเลยนะนั่นก็คือการที่เราไม่เห็นคุณค่าตัวเองนะคะอย่าดูถูกตัวเองนะคะคือคนทุกคนเนี่ยมีคุณค่าอยู่แล้วก็ขอให้เหมือนกับทุกๆอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเนี่ยกำลังทุกข์ใจอยู่ณขณะนี้นะคะครูก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนวันพุธ ส่วนในเรื่องของการเงินของคนวันพุธนะคะจริงๆแล้วการเงินเนี่ยก็คือไม่ได้ขี้เหร่นะการเงินมันขึ้นมาว่าเหมือนกับมันไปได้เรื่อยๆอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะบางคนอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเก็บออมนะคะการที่แบบเอ้ยอยากจะเอาเงินนะคะไปลงทุนไปต่อยอดนะคะเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเองทีนี้มันดูแล้วมัน ด้วยความที่ว่าการเงินเนี่ยมันไม่มีอะไรเวลาตอนที่เราคิดเราหวังแบบนี้อย่างเช่นเราจะเอาเงินไปต่อยอดไปทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยครูจากหน้าไพ่ครูบอกก่อนเลยว่าโอกาสที่มันเหมือนกับจะได้กำไรอย่างที่เราคิดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะแล้วก็ให้ระวังไปในเรื่องของการรายจ่ายจุกจิกที่เข้ามาคือบางคนเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายที่เหมือนกับเป็นรายจ่ายหลักๆที่เรารู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านนะคะหรือค่าใช้จ่ายอะไรนะคะที่เรารู้อยู่แล้วแต่ว่าในเดือนนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างค่าใช้จ่ายหลายสิ่งที่มันเหมือนกับมันเกิดขึ้นแล้วมันจุกจิกอ่ะยิ่งบางคนถ้าเกิดไม่ทำบัญชีนะหันมาอีกทีนึงเอ้าเงินหายไปไหนแล้วตรงนู้นก็ต้องจ่ายตรงนี้ก็ต้องจ่ายเป็นเหมือนกับนิดๆหน่อยๆนะคะสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าเงินเนี่ยที่จะเก็บเงินที่วางแผนหรือการกินการใช้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะคือใช้แบบพอดีแบบใกล้ๆสิ้นเดือนเลยนะคะเป็นประมาณอย่างนี้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคนที่มีกิจการของตัวเองการเงินดีไม่มีปัญหาอะไรเรื่อยๆนะคะแล้วก็เราเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบแล้วก็วางแผนมากขึ้นจากเดิมนะคะคุณอาจจะสุรุ่ยสุร่ายจากเดิมคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ลงรายละเอียดดีเทลในเรื่องของการเงินเท่าไหร่แต่ว่าเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่มีธุรกิจของตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นการปรับตัวที่ดีนะคะเราพยายามที่จะเหมือนกับอุดรอยรั่วต่างๆแล้วก็พยายามที่เหมือนกับจะควบคุมค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เอามาต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะ ตำแหน่งสหัชชะพูดถึงเรื่องเพื่อนก่อนจริงๆแล้วเพื่อนดีนะคนวันพุธเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรานอยเราเสียใจเนาะแต่พอดูจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าในเรื่องของเพื่อนนะคะที่เราสนิทเราก็ยังมีคนที่จะไว้ใจแล้วก็เชื่อใจได้นะคะคือการที่จะมีเพื่อนดีๆสักคนเนี่ยมันยากมากครูเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเหมือนกับฟังไปแล้วก็อาจจะเจอทั้งเพื่อนที่ดีหรือไม่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าในช่วงจังหวะนี้ของคนวันพุธเนี่ยจะบอกว่าคุณโชคดีที่จะได้เจอคนที่ดีแล้วก็จะมีคนที่เหมือนกับมีความคิดนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกับเราเราเลยอยู่กับเขาแล้วเราก็มีความสุขนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเบื่อแวดล้อมหรือว่าเราอาจจะต้องเล่นตามน้ำเหมือนอารมณ์แบบว่า ทำงานในออฟฟิศแต่มันไม่เป็นตัวเองนะคะแอบใส่หน้ากากนิดๆนะคะแต่ว่าถามว่ามันยังมีเรื่องอื่นที่ทำให้เรามีความสุขไหมมันก็มีนะคะในเรื่องของการที่แบบเจอเพื่อนได้ไปสังสรรค์นะคะฉะนั้นในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ไปหาเพื่อนได้ไป hang out ได้ไปเหมือนกับไปปาร์ตี้กันนะคะเล็กๆซึ่งทำให้เราผ่อนคลายหัวใจด้วยนะคะลดแรงกดดันของเราได้ ส่วนที่ขยายเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสื่อสารนะคะถ้าเกิดนะคะในเดือนนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร พวกเซลล์นะคะหรืองานประสานงานแบบนี้ก็ถือว่าในเดือนนี้คุณทำได้ดีนะคะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ที่มันเข้ามากระทบบ้างแต่ก็เราก็สามารถใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาได้นะคะอย่าลืมนะว่าคนวันพุธเนี่ยคือเป็นฐานเลขเนี่ยก็คือจะเป็นเลข4นะในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการเจรจาซึ่งถ้าเกิดแบบ สามารถที่จะปรับแล้วก็ควบคุมตรงนี้ได้จะบอกว่าทุกอย่างอยู่ในมือเลยนะคะเป็นแค่ในเรื่องของการพูดจาอย่างเดียวเพราะว่าพื้นฐานดวงพื้นฐานของเราเนี่ยคือเราสามารถที่จะพูดให้คนเชื่อถือได้อยู่แล้วนะคะอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องแบบพูดแบบโอ๊ยประเจาะประแจ๊ะแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะมีเหตุและผลในแบบของเรานะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของการหางานถามว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดจะหางานใหม่ ได้ไหมมีโอกาสที่จะได้นะคะแล้วก็ได้งานนั้นๆเนี่ยคือ1คือได้จากคนรู้จักนะคะ คือเขาอาจจะทำงานอยู่ที่นั่นหรือเขาอาจจะแนะนำเราว่าเอ้ยไปที่นี่สิที่นี่ดีนะมีสวัสดิการแบบนั้นแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะส่งผลดีกับตัวเราฉะนั้นถ้าเกิดนะจะเปลี่ยนงานหรือจะไปหางานใหม่ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับคนวันพุธค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะตำแหน่งพันธุจะพูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องก่อนนะคะญาติพี่น้องขึ้นมานะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ถามว่าโอเคไหมโอเคแต่เพียงแต่ว่านะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังจะบอกว่าเราเนี่ยพยายามที่จะถอยนะคะหรือว่าพยายามที่จะเบรกในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างญาติพี่น้องกับคนบางคนคือเราอาจจะเป็นคนที่มีญาติเยอะหรือบางทีมันมีคนที่เราจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากยุ่งกับเขาเราไม่อยากใกล้กับเขาซึ่งในเดือนนี้มันก็เลยขึ้นมาว่าตำแหน่งญาติพี่น้องของคุณสภาพจิตใจของคุณเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าไม่อะถ้าเกิดฉันเลือกจะอยู่ฉันเลือกอยู่กับตัวเองมากกว่าหรือเลือกที่จะคุยกับคนใดคนหนึ่งเฉพาะคนที่เรามีความรู้สึกว่าเขาดีกับเราแต่ถ้าเกิดคนไหนที่จะก่อให้เกิดปัญหาคนไหนที่ทำให้เราเดือดร้อนเราอยากจะตัดเขาออกไป ถามว่าตัดได้ไหมอันนี้คือดูแล้วจากหน้าไพ่เนี่ยมีโอกาสที่จะตัดได้แล้วก็ส่งผลดีกับตัวเราด้วยนะคะในเรื่องของสภาพจิตใจ ส่วนขยายเพิ่มเติมนะคะที่เป็นในส่วนของตำแหน่งพันธุนั่นคือที่อยู่อาศัยจะบอกว่าคิดอีกแล้วใช่ไหมนะคิดอีกแล้ววางแผนอีกแล้วว่าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าเกิดไม่ย้ายที่อยู่อาศัยก็อาจจะต้องมีการรีโนเวทคือการเปลี่ยนแปลง ภายในบ้านนะคะอาจจะมีการซื้อของเข้าบ้านหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนเอ๊ะมุมนั้นน่าจะเป็นแบบนี้มุมนี้น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะก็คือเราก็คิดมาตลอดนะทีนี้ทำได้ไหมถือว่าทำได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ทำได้แล้วก็ดีด้วยส่วนในเรื่องของโต๊ะทำงานนะคะโต๊ะทำงานดีไหมดีไม่มีปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าครูอยากจะให้เสริมนิดนึงถ้าเกิดเป็นการเสริมในเรื่องของโต๊ะทำงานให้ทำงานราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแรกๆง่ายๆเลยนะคะก็คือเปลี่ยนเหมือนกับรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะให้เป็นเหมือนกับรูปเกี่ยวกับสายน้ำนะหรือถ้าเกิดบางคนไม่ได้มีคอมหรือไม่ได้แบบใช้คอมเป็นหลักๆนะคะก็อาจจะหาเครื่องประดับอะไรก็ได้ที่เป็นแนวสีฟ้าหรือว่าเป็นเหมือนกับมีน้ำอยู่ข้างในนั้นนะคะมันมีหลายอย่างเลยนะคะลองไปดูแล้วกันก็เอาไปปรับเอาไปแก้นะคะส่วนการวางก็คือผู้หญิงให้วางฝั่งซ้ายนะส่วนผู้ชายให้วางฝั่งขวานะคะเอาตามนี้ไปก่อนหลักๆนะคะที่ครูบอกเอาไว้ ส่วนเรื่องเจ้าที่เจ้าที่ดีไหมเจ้าที่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะทำบุญก็ยิ่งได้แต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่ห่างหายจากการที่จะแบบไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเลยคือปล่อยไปเลยนะคะก็ทำบ้างก็ได้นะคะเพราะว่าขึ้นมาว่านี่ขนาดเราไม่ค่อยได้ทำนะหรือว่าทำบ้างไม่ทำบ้างทำตามอารมณ์เนี่ยก็ถือว่าเจ้าที่ก็ยังเมตตายังดูแลแล้วก็ยังเอ็นดูเราเหมือนเดิมนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่ามีความผูกพันกับบ้านหลังนี้แล้วก็คือมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยคืออยู่ที่เนี่ยมันก็อุ่นใจถึงแม้เราอยากจะคิดไปไหนอยากจะขยับขยายอะไรแต่ก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังผูกพันกับสถานที่ที่เราอยู่เป็นหลักนะคะที่นี่ รวมถึงนะสิ่งที่ครูจะให้เพิ่มเติมนะคะก็คือในเรื่องของเจ้าที่ที่ทำงานบางคนไหว้แต่เจ้าที่ที่บ้านแต่ว่าลืมไหว้เจ้าที่ที่ทำงานถ้าเกิดช่วงนี้คุณมีอุปสรรคทำงานแล้วมีปัญหาหรือผู้ใหญ่ไม่เมตตาเอ็นดูให้คุณไหว้เจ้าที่ขอเจ้าที่นะคะว่าเราเนี่ยจะคิดดีปฏิบัติดีแล้วก็ตั้งใจทำงานขอให้เหมือนกับทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคนะคะนี่ก็ขึ้นมาแบบนี้ก็ตามนั้นเลยขอไปเลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งปุตตะค่ะตำแหน่งปุตตะจะพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารเอาแล้วนะขึ้นมาเป็นแบบนี้ไพ่เริ่มแขว่งแล้วค่ะใจเริ่มเสียแล้ว <laughs> เอาไม่ถึงขนาดนั้นนะคะครูล้อเล่น ตำแหน่งแรกก็คือเป็นเกี่ยวกับบุตรหลานลูกของเรานั่นเองนะคะช่วงนี้ก็คือมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันค่ะมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกันนะคะบางคนเหมือนกับอยู่กับลูกยิ่งแบบอยู่ใกล้ชิดหรือว่าอยู่ในบ้านเดียวกันนี่มีโอกาสที่จะทะเลาะขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะสูงนะคะมันเหมือนกับเวลาตอนที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่เข้าใจกันนะคะคิดอย่างทำอย่างนะเป็นแบบนี้หรือว่าบางคนนะคะที่มีน้องชายหรือน้องสาวเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เราพูดกับเขาแล้วไม่ได้มันเหมือนกับมันพูดแล้วมันหงุดหงิดนะคะนี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของบริวารที่มันด้อยกว่าถ้าเกิดคุณมีน้องสาวน้องชายอยู่ก็อย่างที่ครูบอกไปนะคะมีโอกาสขัดแย้งแน่นอนส่วนในเรื่องของคนที่เป็นเจ้านายนะคะแล้วก็มีลูกน้องถามว่าเป็นเจ้านายแล้วมีลูกน้องแบบนี้นะคะลูกน้องเป็นยังไงลูกน้องโอเคไหมลูกน้องโอเคนะคะไม่ได้แบบมีปัญหาแบบอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เชื่อใจเราไม่มั่นใจเราในเรื่องของการตัดสินใจการทำอะไรบางอย่างเช่นบางทีเราเป็นหัวหน้าเนาะเราจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดหรือว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยุติธรรมแต่ว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบ หัวหน้าเราดูแบบดูไม่มั่นใจตัวเองเลยเวลาจะทำอะไรเวลาจะตัดสินใจอะไรนะคะเป็นแบบนี้ฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะเหมือนกับเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองหากคุณอยู่ในภาวะผู้นำนะคะทำตามที่ครูบอกเลย ส่วนไอเดียใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะทำในเดือนนี้ถามว่าทำได้ไหมจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า คนวันพุธอะช่วงนี้คือความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณมันตีกันอะไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำแต่มันเหมือนกับมันยังไม่ตกผลึกอะมันมีความรู้สึกว่าอยากทำนะ อันนี้ก็อยากทำมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆมันเป็นแค่ความรู้สึกอยากนะคะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือเราจะต้องให้เวลากับมันนะคะมันเหมือนกับการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะตอนแรกเราก็เห็นว่าโอ้โหมันใช่เลยนะมันรู้สึกว่าคนนี้นี่แหละคือแบบผู้ชายในฝันคือผู้หญิงในฝันแต่พอสักระยะหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ในการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆในการทำธุรกิจอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่ครูย้ำและครูบอกเอาไว้เนี่ยว่าให้คิดดีๆก็คือไม่อยากให้มีการผิดพลาดเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดใครที่มั่นใจแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่คิดเนี่ยมันใช่แล้วก็ลุยไปได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันการสอบราชการนะคะการเรียนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการสอบการแข่งขันทั้งหมดมีเกณฑ์ดีไหมถ้าเกิดสมมติว่า 100% เนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังเนี่ยประมาณ 50% คือครึ่งๆเลยนะคะต้องวัดดวงเอานะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งอริค่ะตำแหน่งอริจะพูดถึงอุปสรรคแล้วก็ศัตรูที่จะทะเลาะกับเราขัดแย้งกับเราถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครูมองว่ามันจะมีคนที่ขัดแย้งหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่พอใจคุณอยู่ละคนนี้ให้ระวังให้ดีนะเพราะมีโอกาสที่เราจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาหรือว่าบางทีเนี่ยมันเหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับทำให้เราเสื่อมเสียไปพูดไปว่าร้ายเรานะคะทำให้เราเหมือนกับว่าคนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเราก็คือนอยแล้วก็คิดมากนะคะก็ต้องระวังไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของตำแหน่งความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วสำหรับคนที่แต่งงานแล้วถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะจะบอกว่า ความรักเนี่ยคือมันเหมือนกับ รักต้องทนนะ <laughs> คือไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะเหลือเกินนะคะบางคนมีความรักที่เหมือนกับราบเรียบสบายๆไร้ซึ่งอุปสรรคคุยกันแบบสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าสำหรับคนวันพุธในช่วงเดือนนี้นะคะมันจะมีอุปสรรคนะคะซึ่งเกิดจากปัจจัยภายนอกอาจจะเกิดจาก ครอบครัวของฝ่ายชายหรือว่าครอบครัวของเราก็ได้นะคะซึ่งมันมีผลทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ แย่ลงแต่ถามว่าเลิกไหมไม่มีเกณฑ์เลิกนะคะแต่มีแต่ว่าอาจจะเป็นสั่นคลอนเล็กๆน้อยๆฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะต้องพยายามที่จะพูดคุยกันเราจะต้องพยายามที่จะสื่อสารกันเพราะมันขึ้นมาว่าเราเนี่ยคือไม่ได้ปล่อยมือจากกันไปนะคะคือลำบากก็ลำบากด้วยกันนะคะมันก็เลยขึ้นมาว่าโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์โอกาสที่ยังจะคบกันต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูง ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้อ้าวหนุ่มโสดสาวโสดทำไมไม่มั่นใจตัวเองเลยล่ะนะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะแกว่งๆเลยนะขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงยังไงหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยอยากจะมีความรักไหมเราอยากจะมีความรักค่ะแต่เพียงแต่ว่าในทางเดียวกันเรากลับกลัวกลัวอะไรคือกลัวคืออย่างแรกเลยคือเราไม่เห็นคุณค่าตัวเองเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยเราจะมีคุณค่าพอที่จะให้ใครมารักหรือเปล่าครูบอกว่ามันเป็นความคิดที่ ผิดมากๆนะคือครูเข้าใจเพราะครูเคยเป็นแต่พอวันหนึ่งอ่ะจะบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีทางเห็นคุณค่าตัวเองคนอื่นก็จะไม่เห็นคุณค่าตัวคุณนะคะฉะนั้นอันดับแรกก่อนที่เราจะให้ใจใครก่อนที่เราจะเริ่มรักใครเราจะต้องหันกลับมารักตัวเองแล้วดูแลตัวเองก่อนและหลังจากนั้นค่ะมันจะมีการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะ ต่อมานะคะก็เป็นในเรื่องของหุ้นส่วนด้วย <laughs> พูดเรื่องความรักเพลินไปเลยนะคะแล้วลืมเรื่องหุ้นส่วนนะคะถ้าเกิดบางคนที่ทำธุรกิจแล้วก็คือทำกับหุ้นส่วนถามว่าดีไหมดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรคือต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะสบายสบายอยู่แล้วนะคะต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งมรณะนะคะตำแหน่งมรณะจะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุเอาอันดับแรกก่อนในเรื่องของสุขภาพก่อนละกันสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะอาจจะมีอาการปวดท้องท้องเสียท้องร่วงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทานน้ำน้อยด้วยนะคะอันนี้คือขึ้นมาก็พยายามทานแบบตามเบสิกเนาะที่เขาแนะนำกันก็คือวันละแบบอย่างน้อย8แก้ว ส่วนบางคนที่ทานน้ำอัดลมบ่อยๆก็ต้องระวังด้วยนะคะอาจจะมีโรคอ้วนนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของกระเพาะนะคะมีการปวดมีการเหมือนกับจุกเสียดอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆเป็นโรคกระเพาะขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ระมัดระวังไว้ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุมีไหมอุบัติเหตุมีแต่ว่าเล็กน้อยนะคะให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะเช่นบางทีบางคนเนี่ยเดินทางไปในที่ที่แบบเราไม่คุ้นชินอะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงนี้มันที่ไหนไปยังไงนะคะเราไม่มีการวางแผนมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ระวังในเรื่องของอากาศด้วยเช่นบางทีขับรถไปฝนตกแบบนี้ก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพนะในการขับรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยมันลดน้อยลงรวมถึงในเรื่องของการเดินทางด้วยในช่วงที่ฟ้าฝนตกแล้วก็คือเรายังต้องออกไปข้างนอกหรือว่าเราอาจจะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสุภะนะคะตำแหน่งสุภะเนี่ยพูดถึงในเรื่องของผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเราไหมจะบอกว่าช่วงนี้ดูแล้วไม่ค่อยเลยเนาะดูเฉยๆไปแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่เพียงแต่เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาเหมือนกับไม่สนใจไม่ใส่ใจเราเลยหรือว่าไม่เอ็นดูเรานะคะมันก็ขึ้นมาถามว่ามันจริงไหมมันก็จริงแต่เพียงแต่ว่าเราก็หาทางแก้ง่ายๆโดยที่เราจะต้องพยายามที่จะเหมือนกับเข้าหาผู้ใหญ่นะคะบางคนบอกครูคะหนูเข้าหาไม่เป็นนะคะก็ครูไม่ได้หมายความว่าโอ้โหให้เข้าไปคุยแบบจ้อจี้แบบพูดไม่หยุดแต่เพียงแต่ว่าเราก็ค่อยๆเข้าไปค่อยๆแสดงความสามารถศักยภาพเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำได้เราเปิดใจผู้ใหญ่ได้เนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องของการที่ปรับเงินเดือนแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเลื่อนตำแหน่งในอนาคตด้วยนะคะส่วนคนที่ต้องการที่จะไปต่างประเทศไปศึกษาต่อนะคะหรือว่าไปทำงานถามว่าไปได้ไหมอันนี้คือไปได้แต่เพียงแต่ว่าการไประยะของคุณเนี่ยมันจะเป็นแค่ระยะสั้นๆบางคนอาจจะแบบอยากจะไปเป็นปีแต่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสั้นกว่านั้นนะคะอาจจะไม่ถึงปีหรืออาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะก็ลองดูแล้วกันแต่ถามว่าไปแล้วดีไหมก็ได้ในระดับหนึ่งคาดหวังเงินคาดหวังในเรื่องของการศึกษาโอเคได้นะคะทีนี้มันจะเด่นชัดตรงที่ว่าสำหรับคนที่ มีการวางแผนในเรื่องของการศึกษาหรือการหาความรู้ให้กับตัวเองเพิ่มเติมแล้วเป็นการที่เป็นแบบคอร์สระยะสั้นๆ3เดือน6เดือน1เดือนแบบนี้นะคะมันก็จะส่งผลดีกับตัวเรานะคะส่วนในเรื่องของเทวดานะคะเทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเทวดาคุ้มครองเราไหมเทวดาคุ้มครองเราดีไม่มีปัญหาอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าให้หมั่นทำบุญให้ท่านนิดนึงละกันเนาะเพราะให้ขึ้นมาว่าเวลาตอนที่เราอยากจะได้อะไรเนี่ยเราถึงจะขอเวลาอยากที่ต้องการอะไรเราถึงจะทำบุญสักทีหนึ่งนะมันเป็นแบบนี้แล้วก็ในเรื่องของการทำบุญแก้นะคะก็คือจะให้ แก้นะคะโดยการที่เราปล่อยปลานะคะก็จะแล้วแต่เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเอาแบบหลักๆแล้วกันเบสิกแล้วกันที่มันเหมือนกับเป็นเลขมงคลของคนไทยด้วยนะคะก็คือจะเป็นเลข9จะปล่อยปลาอะไรก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอให้เป็นแบบเลข9นะตกเลข9เป็น9เป็น19เป็น29ไม่ว่ากันขอให้ตกท้ายเป็นเลข9อย่างเดียวนะสำหรับการทำบุญเสริม ส่วนในเรื่องของตำแหน่งกัมมะก็คือภาระหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลทำได้ไหมทำได้อันนี้คือขึ้นมาว่าคุณทำได้อยู่แล้วสบายๆแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกมันไม่มีอะไรตื่นเต้นมันมีแต่สิ่งเดิมๆแบบเดิมๆนะคะเป็นแบบนี้แต่โดยรวมแล้วมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะแล้วก็จะบอกว่ามีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเช่นบางคนทำงานบริษัทเดือนนี้มีความรู้สึกว่าชิลๆเป็นไงคะสักพักหนึ่งไม่ชิลอย่างที่คิดค่ะจะมีงานใหม่เข้ามานะคะเรียกว่างานงอกนี่แหละแต่นะคะถามว่างานเนี้ยพอมันเข้ามาให้เราทำหรือเราจัดการเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการแล้วก็ทำได้ดีไหมครูบอกได้เลยว่าทำได้ดีไม่มีปัญหาอะไรสบายมากไม่เกินความสามารถของเรานะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะค่ะตำแหน่งลาภะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภก่อนมีไหมคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยถ้าเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้มีก็ค่อนข้างที่จะน้อยถ้าเกิดสมมติว่า 100% เนี่ยครูจะให้น้ำหนักอยู่แค่ประมาณ 30-40% เท่านั้นก็ลองไปเสี่ยงลองไปวัดโชคดูแล้วกันส่วนโชคลาภจะเกิดจากอะไรนะโชคลาภจะเกิดจากการเดินทางไกลนะคะเดินทางช่วงกลางวันนะลองไปดูแล้วกันตามที่บอกถ้าเกิดสมมติมีใครแบบเดินทางไปวัดนะตามช่วงกลางวันนะเวลากลางวันที่ต้องย้ำว่ากลางวันเพราะอะไรเพราะบางทีคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไหว้พระไม่ได้ไหว้แค่ตอนกลางวันอย่างเดียวมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแต่อันนี้ช่วงเวลาที่จะนำโชคให้กับเราให้เรา ได้สมหวังนะคะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันขึ้นมาว่าเป็นกลางวันแล้วก็ไปสถานที่นะคะที่เหมือนกับเราเคยไปบ่อยๆนะนี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย ส่วนในเรื่องของอาชีพเสริมมีทั้งงานหลักแล้วก็มีงานเสริมงานเสริมไม่ก่อให้เกิดรายได้เลยเพราะว่าหนึ่งคือเราอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วมันดูวุ่นวายจังเลยแล้วก็ทำไปก็ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่นะคะสำหรับในเรื่องของงานเสริม ส่วนสุดท้ายค่ะนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งวินาศตำแหน่งวินาศให้ระวังในเรื่องเสื่อมเสียช่วงนี้นะคะถ้าเกิดมีผู้ชายนะคะพยายามเข้ามาตีสนิทกับเราพยายามที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราอย่าเพิ่งเชื่อใจและไว้ใจใครง่ายๆเพราะมีโอกาสที่เขาคนนั้นจะทำให้เราเสียใจค่ะนะจบไปแล้วจ้ะสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันพุธหากยังไม่จุใจเราไปเจอกันได้ค่ะอีกช่องทางหนึ่งนั่นคือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าครูจะมีการไลฟ์สดค่ะทำนายไพ่ฟรีทุกวันที่16เวลา 2 ทุ่ม 1 เดือน 1 ครั้งไปเจอกันได้เลยส่วนช่องทางนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะคะง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะและเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ